สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็จะออกไปงานแต่งเพื่อน อีกประมาณ 30 กิโล ประมาณนะครับ หรือว่าอาจจะมากกว่านั้นผมก็ไม่แน่ใจครับ เมืองนาราน่าอยู่มากเลยครับ เมืองนาราเป็นเมืองที่สวยนะครับ ผู้คนก็เยอะใช้ได้เลยครับ ดู รถแรงเหรอ รถแรงเหรอ ดู CB คันนี้ครับสวยมากเลย
ตีรันฟันแทงไปทั่ว
ให้พี่เดินสะดวกเถอะ
เอาแล้ว เอาแล้ว เปิดกันแล้วนะฮะ จังหวะนี้ มีท่อสดด้วยนะฮะ ยางผมก็ไม่ค่อยดีด้วย ยางผมขึ้นลวดแล้ว
เฮ้ยนี่เรื่องจริงนะเว้ย
แต่ก็ยังมาเพื่อนสนิททั้งคน งานนี้ผมพลาดไม่ได้จริงๆ
ว้าว
เอาแล้ว เปิดกันแล้วฮะ โอ้ไม่กล้าเปิดนะ หน้ายางไม่ค่อยโอเค แต่ต้องลองดูครับไป ยืนพื้นนะฮะ 120 130 ประมาณ ที่นี่โค้งไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ แต่ก็พอมีให้เล่นบ้าง แต่ถนนเปียกๆนี่ก็ไม่ค่อยกล้าเทเหมือนกันฮะ ยิ่งยาง ไม่ค่อยมีด้วย
สอง
ตีรันฟันแทงไปทั่ว
ให้พี่เดินสะดวกเถอะ
ขับเป็นแถวนะฮะ เมืองนารามีล่องแก่งที่ชื่อว่าสุขีรินนะฮะ สวยมากเลย เคยไปอยู่ครั้งหนึ่ง อยากพาเพื่อนๆไปอีก แต่ว่า นั่นนะครับ ไม่ค่อยมีคนว่างกัน พอชวนแล้วก็ไม่ค่อยว่างกัน <laughs> ถ้า300ตะกี้เป็น น้องอยู่ในกลุ่มเดียวกันนะ เจ้าของฉายาเบรกในโค้ง <laughs> บรรยากาศก็ร่มรื่น ฝนเพิ่งตกด้วย CB คันนี้สวยมากเลยฮะ CB 650R เพิ่งออกจากศูนย์แน่เลย เห็นป้ายทะเบียนแบบ นะครับ ขอแซงนะฮะ
ว้าว
แถวนี้สวยดีฮะ ต้นไม้ข้างทางเนี่ยสวยมากเลย เอาละครับ เริ่ม มีความเร็วกันบ้างแล้วฮะ 103 แล้วนะครับ โหยโค้ง นี่ถ้าเปลี่ยนยางนี่เล่นแบบ สบายฮะ สนุกมากเลย แล้วหาโอกาสไปเปลี่ยนยางอยู่ ตดไปหนึ่งทีนะฮะ รถผมมันชอบตดไม่รู้ทำไมเหมือนกัน ด้านหน้ามีด่านนะฮะ โค้งซ้าย เนี่ยฮะมันเทไม่ลงอ่ะ ก็จะแบบบานๆออกไปหน่อย ผมเพิ่งเคยมาครั้งแรกนะฮะที่แถวนี้ แต่ถ้าเป็นกลางคืนไม่น่ากล้าขี่แน่เลย น่าจะเปลี่ยวน่าดู ไปแล้ว 55 ครับ ไปแซงรถตู้แล้ว ไปครับ สองแถวมีคนมาแอบมองนะฮะ คงจะว่าพวกนี้มันเสียงดังนะฮะ ท่อมันดัง ไปฮะ ตรงยาวๆฮะช่วงนี้ อ๋อเจอด่านอีกแล้วฮะ ด่านเยอะมากเลยนะฮะนาราเนี่ย ส่วนมาก3จังหวัดก็ ส่วนมากเป็นด่านเยอะมากฮะ ด่านตรวจความปลอดภัยฮะ3จังหวัดไม่น่ากลัวอย่างที่คิดนะ ถ้าใครอยู่3จังหวัดนี่ออกรถลำบากมากเลย โอ้โหไปแล้วแซงไปแล้วครับเพื่อนผมเองชื่อเฮงนะฮะ เฮงแปลว่ารวยนะฮะ ในภาษาจีนเฮงเฮงฮะ โอ้ย ติดไฟแดงฮะ อินอ่ะ อ๋อ ยางหน้ามันเรียบแล้ว
เถียงเหรอ ไม่ต้องมาเสิร์ฟกลับไปเลี้ยงกวางเลยไป
มีน้ำแดงจะกินน้ำส้มมีน้ำส้มจะกินน้ำแดงมีไม่โน่นจะกินไอ้นี่มีเป๊ปซี่จะกินโคลามีแฟนต้าจะกินสไปจะกินอะไรกันนะไอ้เหี้ย
นี่ ส่วนมากเป็น คาวาซากินะ ส่วนมากโอ้ยลั่นจริงๆท่อใครวะเนี่ย เอาแล้วไปไป ขอแซงนะครับ เฮ้ยคนนี้มันคุ้นๆนี่หว่า ฉายาหมีโคโลก เนี่ยครับ ด่านเยอะมากเลย นาราด่านเยอะกว่าปัตตานีนะฮะ ผมอยู่ปัตตานีด่านยังไม่เยอะเท่านาราเลยนะ ไปแล้วไปเลย เมืองเขาน่าอยู่มากเลยนะครับนารา มันสวยมากเลยภูเขาล้อมรอบ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
ผมอยู่ไหนเนี่ย ฮะทางนี้ก็มาได้เหรอเนี่ย โอ้ย นินจา300ตัวแรงโนหนึ่ง ดูดิบรรยากาศแบบ ร้อนก็ไม่ค่อยร้อนนะพูดถึงว่าร้อนก็ไม่ค่อยร้อนนะ แต่ไม่รู้ว่าฝนใกล้จะตกหรือยังดูทำท่าฝนจะตก อะไร อ๋อไม่ใช่ CB คันนี้สวยจริงๆนะครับชอบมากเลย ไม่เหมือนในนินจา300คันนี้นะแม่งลั่นจริงๆเลย ในคลิปบางคลิปผมอาจจะไม่พูดเยอะนะเวลาขี่รถเพราะว่าเป็นคนที่แบบ ต้องใช้สมาธิขี่รถนิดนึง ไม่ใช่ความเร็วก็ต้องแบบ พูดน้อยนะครับ อย่างพูดไม่เก่งนะแต่รักหมดใจนะฮะ
โอ้โห เมื่อสมัยวัยรุ่นเราก็นักเลง
ไอ้สอง
ตีรันฟันแทงไปทั่ว
ให้พี่เดินสะดวกเถอะ
โอ้โห มาทีนี่ ตื่นทั้งหมู่บ้านฮะ โอ้โห โอ้โห ถนนนี้ขี่สบายมากเลย โอ้เสพบรรยากาศข้างทางไปกันนะครับ เสพบรรยากาศข้างทางไปด้วยกัน แรงจริงเลยคันเนี้ย นินจา300จำไม่ได้แล้วใครเป็นใคร โอเคครับสำหรับคลิปนี้ต้องเอาไว้แค่นี้ก่อนมาต่อคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมกันด้วยนะครับ แล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องเล็กๆของผมกันด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
I've got an itch I can't scratch, I'm missing a piece that completes a whole part of me, an open wound scar to see. Everybody come here, gather round, welcome to the freak show, the best in town.